ปัจจุบันปัญหาด้านอุบัติเหตุจราจรถือเป็นสาเหตุการตายที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในวัยทำงานช่วงอายุ 15-45 ปี ที่เป็นกำลังหลักของประเทศ มาจากอุบัติเหตุจราจร เห็นได้ชัดว่าสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนกลุ่มนี้มาจากอุบัติเหตุจราจร ซึ่งนำความสูญเสียสู่สังคมไทยทางเศรษฐกิจ ปีละ 115,000 ล้านบาท พิการสะสม 65,000 คนในปี 2545 เสียชีวิตปีละประมาณ 14,000 คน โดยมีอัตราการตายด้วยอุบัติเหตุการจราจรทางบกอยู่ในระดับสูงและค่อนข้างคงที่จาก 20.9 คนต่อประชากรแสนคนในปี 2545 เป็น 20.6 คนต่อประชากรแสนคนในปี 2548 บาดเจ็บประมาณ 950,000 ถึง 1 ล้านคน สาเหตุสำคัญจากการเมาแล้วขับเพิ่มขึ้น และผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่นิยมสวมหมวกกันน็อก การบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ 200,000 คนต่อปี และได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเฉลี่ยวันละ 18 คน ยุทธศาสตร์การทำงานของสอจร.คือ 1. ยุทธศาสตร์สนับสนุนกลไกจังหวัดในการประสานงานกับเครือข่ายในแนวราบ เพื่อให้เกิดการดำเนินการป้องกันอุบัติเหตุ 2. ยุทธศาสตร์การจัดการความรู้ โดยพัฒนาตัวชี้วัดของการดำเนินการป้องกันอุบัติเหตุจราจรทั้ง 5E ได้แก่ Enforcement การบังคับใช้ Engineering การใช้วิศวกรรม Education and Empowerment การศึกษาและการเสริมพลัง Emergency Medical Service การบริการฉุกเฉินทางการแพทย์ Evaluation การประเมิน พัฒนาศักยภาพของทีมสนับสนุนและทีมแกนนำของจังหวัด โดยการจัดสัมมนาอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพของทีมสนับสนุนและทีมจังหวัด พัฒนาฐานข้อมูลสารสนเทศ โดยจังหวัดที่ได้รับงบประมาณ 1 ล้านบาท พัฒนาฐานข้อมูลเจาะลึกถึงกลุ่มเสี่ยง เพื่อนำมาวิเคราะห์และพัฒนางานต่อไป ในจังหวัดที่ได้รับงบประมาณ 100,000 บาท สามารถจัดการข้อมูลในจังหวัด เพื่อนำมาวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการทำงานของจังหวัด จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับจังหวัด ระดับภาค ค้นหาและรวบรวมสิ่งดีๆ จากการถอดบทเรียนของแต่ละจังหวัดเพื่อเผยแพร่และขยายผลต่อไป 3. ยุทธศาสตร์สร้างกลไกในการบริหารจัดการการสนับสนุน สร้างโครงสร้างองค์กร โดยจัดตั้งองค์กรคนทำงาน ทั้งในสภาพรวมเครือข่าย ประเทศและเป็นภาค จัดทีมสนับสนุนรายภาค เพื่อให้การสนับสนุนกับจังหวัดในแต่ละภาค เพื่อเสริมพลังแก่จังหวัด